สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันสวยๆ เติบครับพี่น้อง เข้าพุ่มไม้พี่น้องมื้อนี้ เป็นสีมืดๆ แหน่จักหน่อย ออกมาผู้เดียวครับ ลงน้ำบ่ได้หรอกพี่น้อง หนาว น้ำก็บ่ค่อยใส เลยขึ้นบกครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง มีตัวบ่ เป็นตามีปลาอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามืดไปหน่อยนึง มันหนาครับนี่ เรียกว่าสนมแห้งเจ้าอหย่างนี้ เดี๋ยวติดตามกันพี่น้อง หาได้สัตว์จักตัว ปลาขึ้นอยู่ช่องแคบๆ พี่น้อง ช่องน้อยๆ ครับ นี่กล้องคือจะบ่เห็นดอก ช่องนั้นพี่น้อง คันยิงเข้าช่องนี้ได้นี่ถืกปลา มันขึ้นบ่ลงพี่น้อง จักปลาค่อปลาโด สองชนิดนี่นะ นี่ช่องนั้นพี่น้อง กะว่าเฮาสิยิงเข้าช่องนี้ได้บ่ เดี๋ยว รอจังหวะก่อนพี่น้อง หาเขาออกมา อดบ่ได้แล้วพี่น้อง บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ปาด บ่โดน บ่โดนพี่น้อง เข้าซองอย่างดีเลยบ่ถืก ป๊าด เป็นไปได้จั่งใดพี่น้อง อ๋อ เข้าซองบับเลยบ่ถืกพี่น้องเอ้ย แม่ มาอยู่บ่น้องบาดพี่น้องเอ้ย ไม่ครับ ป๊าด เข้าซองหมดยัง ปัดซื้อปลาเลย คือบ่ถืกเลยเด้ มีมาอีกบ่น้อบาดพี่น้องเอ้ย ปลาสองตัวพุ่นครับ เดี๋ยวๆ เอาไหมพี่น้อง ปลาโดน้อยพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดครับ โดดแท้ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย ของแล้ว อุ้ย โอ้ย สนิทเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่าว่าได้ลงเอาเถิด โอ้โห งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัวอยู่ในซองหมดตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่ใหญ่ครับ แต่ตัวนั้นใหญ่แท้เลย ของแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผูกไว้ก่อน เดี๋ยวจอบเบิ่งตัวใหม่ก่อน ผูกไว้ทั้งนี้พี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับ จั่งใดก็ได้ลงเอาครับ ปลาตัวนั้นผูกไว้แล้วครับ นี่ ม่วนใจขาดเลยหรือเปล่า ได้ลงแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย ของอุ้งเขาแปรหน่อยเนาะ สิมีตัวอยู่บ่ล่ะ ยิงสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าซองอย่างดี บ่ถืกปลา เหลือเสียเลยพี่น้องเอ้ย แต่คนละตัวครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดนี่ ตัวนี้ประมาณ 2 โลสิฮอดอยู่บ่ แขนโป่งเลยนี่ แขนโป่งเฮานี่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับ คันบ่เห็นก็สิลงเอาปลา มิดซีรีเลยพี่น้องเอ้ย ยิงสองเทื่อแล้วเนาะ หมายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ลงเอาแล้วครับ ลงบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเทิงโคกโลด เพราะว่าอยู่ผู้เดียวครับ เฮ้ย อมสิใส่ชุดวันเกิดลงเดี๋ยว บ่มีคนเห็นดอกเดี๋ยว ไปพี่น้อง ถ้าเบิ่งปลาเทิงโคกเลยครับ เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ว่ามันปลาโดพี่น้อง ก็เป็นปลาค่อบาดนี้ครับ <laughs> โอ้ย เห็นแต่หัวนะว่ามันปลาโดพี่น้องเอ้ย พุ้นเนาะ ซองอัน ซองน้อยๆ ไหม มันเป็นปลาค่อพี่น้องเอ้ย บ้า ปลาค่อก็สิปิ้งปลาค่อนี่วะ โลกว่าพุ้นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ประมาณโล 2 ครับนี่ปลาตัวนี้ โอ้ย น้ำก็บ่ซ้ำเย็นปานใดครับ พุ้นพี่น้องเอ้ย หมายแตกเลย หักหม่องมันบังออกพร้อมครับ ลงไปมาหั่น เดี๋ยวมื้อรุ่นสิมานั่งใหม่ครับ ไปพี่น้อง กะหมานอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ หนึ่งแต้มครับ ปลาโด อุ้ย ปลาค่อ โอ้ย ปลาโดมาแต่ไสอีก ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปปิ้งเถียงนาครับนี่ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ